สวัสดีครับวันนี้ผมกับผมอีกแล้วนะฮะอยู่กับเกมเดิมนะฮะเกมลูกรักนะ Way of the Qilin นั่นเอง นะฮะสายซื้ออย่างเราอย่าไปรอช้าครับผม ผมจะเริ่มที่เจ็ดร้อยห้าสิบนะฮะ เป็นพื้นฐานเองสำหรับลูกรักนะวันนี้ลูกรัก คงไม่ดื้อนะฮะ จัดไปฮะได้ลุ้นตัวที่สี่นะปกติขอลุ้นตัวที่ห้าเลยฮะโอ้ไม่ได้เลยฮะได้แค่สี่ตัวเท่านั้นเองถ้าเกิดมาเวนี้นะ โอเคฮะเจ็ดรอบน้อยไปไหมกับคูณสามเดี๋ยวไปดูกัน ว่า มันจะ work หรือเปล่านะ โอเคเจเข้ามาพร้อมกับสิบนะครับดอกแรกถือว่าดีดอกที่สองไล่ต่อไปดิ สามมาเปล่าอุ้ยเกือบแล้วนะฮะ ถ้าถุงเงินมาช่องที่สองนะเรียบร้อยเลยนะฮะเมื่อกี้ อีกสี่รอบ ยังเงียบอยู่นะฮะ สปินมาน้อยเกิน น่าจะไม่ได้นะฮะรอบนี้ ช่องที่สามยังไง พวงเหรียญลงมาไหมไม่ลงมาโอเค ไปฮะไปฮะวันนี้มากับทุน สองพัน นะผม โอเคเหรียญมา ไหลต่อเปล่า ไหลไม่ไหลนะฮะไม่เป็นไร ขาดทุนนะฮะดอกแรก ได้มาหนึ่งร้อยห้าสิบสี่บาทนะครับผม ก็ อย่าพึ่งฮะอย่าพึ่งท้อใจนะฮะผม ลูกรักเราต้องสามไม้นะครับ เป็นสูตรของเรานั่นเองหากใครดูผมฮะ ทุกคนก็คงเข้าใจนะฮะว่าสูตรสามไม้นี่มัน the best จริงนะฮะไปต่อกันดีกว่า ลูกรักยังไงวันนี้ก็คงไม่งอแงนะ โอเคฮะได้ลุ้นตั้งแต่สามแถวแรกเลยนะได้ลุ้นทุกแถวนะอย่างนี้ทรงอย่างนี้ทุกแถวหรือเปล่า ทุกแถวหรือเปล่าโอเคแถวที่ห้าไปแล้วนะ อีกแถวนึงมาให้ครบสวย โอเคเลยฮะ ได้ครบทุกแถวนะเราก็มีโอกาสที่จะได้ตัวคูณกับ free spin เยอะนั่นเอง จัดไปห้ารอบนี้สิบสามรอบกับเพิ่มตัวคูณมาทีละสองนะฮะ สิบสามรอบนี่เยอะเหมือนกันเลยนะ มาโอ้โหหมุนฟรีไปเดี๋ยวรอบนึง โอเคคิวเข้า โอเคไม่ไหลไม่เป็นไร โอเค ถุงเงินไหลป่ะขอถุงเงินดิโหดูดิ ถุงเงินเต็มจอเลยนะ ไม่เป็นไรนะฮะ ดูกันยาวๆดูกันยาวๆถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะอยากเล่นแบบผมนะฮะลิงก์ ใต้คลิปเลยนะครับผมคลิกเข้าไปนะของแท้แน่นอนนะ มันคงฮะรับประกันได้นะครับผม auto กระเป๋าใบเดียวไม่ต้องโยกเลี้ยวให้เสียเวลานะครับผม K ต่อ K ต่อนึ่นไง โอ้โหเต็มหน้า ห้าพันสอง จะไปดิ J ต่อนะ สิบเก้าบาทดีใจไว้ดีใจไว้สิบเก้าบาทก็ตังนะครับผม ก้อนโตๆนะฮะก้อนโตๆเพื่อนๆคนไหนนะฮะสนใจอยากเล่นแบบผมนะฮะลิงก์ใต้คลิปเลยนะฮะอันนี้ขายจะไม่รู้จะขายยังไงแล้วนะครับผม เล่นที่อื่นมาแต่ไม่เหมือนกันผมไม่รับรู้ด้วยนะครับผม super mega นะดูเงินมันไหลดิผมไม่อยากจะกด skip เลย ดูมันไหลดูมันไหลดิ ห้าพันสามนะฮะได้มาดอกนี้เหลืออีกตั้งแปดรอบนะคูณสิบห้าแล้วด้วย โอ้ยโอ้ย ผมเลิกเล่นได้เลยนะถ้าแตะหมื่นนะผมเลิกเล่นได้เลยนะ ยังไงยังไง K J โอ้โหแน่นๆอีกสี่ร้อย K ต่อโอ้โหแน่นๆโอ้โห มาดิ มาดิ โอ้แน่นๆมาดิ โอ้โห เพื่อนๆดูฮะ วันที่แล้ว วันที่แล้วนะลูกรักนี่ทำเราเจ็บมากเลยนะครับผมมาวันนี้ลูกให้มาคืนนะครับผมและคืนเยอะด้วย ไม่ใช่จำนวนน้อยๆนะ super mega ไปอีกนะครับผม โอเคแล้วได้มาอีกหนึ่งพันนะ เหลืออีกหกรอบแล้วครับกับคูณยี่สิบสาม คิวมาดิคิวกับสิบนะ ผมว่าผมต้องได้หมื่นแน่นอนเลยรอบนี้ เอาเกือบหมื่นก็ได้ไม่ต้องหมื่นก็ได้ยังไงก็ได้มา อีกสองร้อย ถุงเงินไม่มานะช่องแรก โห เกือบไหลดีแล้วนะทุกคน แต่ก็ได้มาเยอะแล้วนะ ลูกให้มาวันนี้ขอไหลเรื่อยๆก็พอ มาเหรียญเงิน โอ้โห มาดิอีกสี่ร้อยคูณสามสิบเอ็ดแล้วนะสามสิบสามนะ <laughs> สุดยอดไปเลยลูกรัก มันต้องอย่างนี้สิ โอเคไม่มาช่องสองนะ ได้ไหลต่อเคโอเคมีไวต่อด้วย สิบปาแล้วอุ้ยสิบไม่มานะ ไม่อยู่หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ โอเคเรามารวม เจ็ดพันหกร้อย นะฮะเพื่อนๆจุกๆไปเลยนะฮะไม้ที่สอง ผมหยุดเลยดีกว่าผมหยุดเลยดีกว่า สองไม้แรงขนาดนี้แล้ว ผมเกรงว่าถ้าเกิดเป็นไม้ที่สามนะฮะมันจะจมนะอันนี้ไม่รู้คิดเอง ยังไงก็วันนี้ก็ขอ กราบลาแล้วกันนะฮะไว้เพียงเท่านี้เพื่อนๆคนไหนสนใจนะฮะลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผม